สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวความสามารถของคุกกี้ดาร์กช็อกโก้กับเจ้าหมวกล่าวิญญาณนะครับบอกเลยครับว่าคู่นี้ครับคะแนนดีสุดๆไปเลยแล้วก็ เล่นง่ายอีกต่างหากครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า perfect จริงๆครับเดี๋ยวอย่างเดียวครับดำไปหน่อยเฮ้ยไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยวกับดำครับมันเป็น Dark choco ก็ต้องมืดๆอยู่แล้วนะ ตัวนี้นะครับบางคนก็เรียกว่าคุกกี้รสโอริโอนะครับเพราะว่าตรงไหล่นะครับเหมือนมีโอริโอแปะอยู่เห็นไหมครับโอริโอครึ่งอันนะครับผมเหมือนมากเลยครับน่าอร่อยจริงๆครับ <laughs> ก็เจ้าตัวนี้ครับมีโอกาสเจอตอนที่เลเวลยี่สิบเก้าขึ้นไปนะครับก็จะมีโอกาสสุ่มเจอนั่นเองแต่ผมเนี่ยเพิ่งเจอเมื่อกี้ครับดูสิอะไรจะซวยปานนั้นวะเนี่ยเพิ่งเจอตอนเลเวลสามสิบสองครับคนอื่นนะครับที่แข่งขันไปด้วยครับบางคนเนี่ยไปส่องของมาเนี่ยก็เลเวลสามสิบเอ็ดเท่านั้น Dark choco ล่อไปเวลห้าเวลหกเลยครับโอ้โหทำไมสวรรค์มันลำเอียงขนาดนี้โอเคค่อยว่ากันนะมาดู combo โบนัสกันครับคู่นี้ครับเมื่อทำลายสี่ขวางครับจะได้คะแนนชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง นี่ครับ Dark choco ตอนนี้ผมเวลสองเท่านั้นครับแต่บอกเลยครับว่าเมื่อกี้ลองเอาไปวิ่งมาครับคะแนนโคตรดีเลยครับขนาดเวลสองนะเนี่ยคิดดูครับถ้ามันเวลห้าเวลหกจะขนาดไหนครับนี่ความสามารถมันครับผมฟันดาบในความมืดระดับสองครับแบบนี้เลยโอ้โหโคตรเท่ครับก็คือว่าจะมีปุ่มกดให้ฟันดาบด้วยครับเหมือนคล้ายๆกวนอูเลยครับก็คือเสียงเอฟเฟกต์ที่มันพูดออกมาครับเหมือนกวนอูเดะเลยครับไม่รู้มันลอกไปจากไหนครับผมอ่ะ แล้วก็นะครับมันจะมีสายฟ้าผ่าลงมาด้วยอ่ะช่วยทำลายสีขวางครับเมื่อผ่าลงมาแล้วครับจะมีผลึกดำออกมาแบบนี้ซึ่งไอ้ผลึกดำเนี่ยเราสามารถเก็บได้เป็นคะแนนนั่นเองเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเก็บเลยเพราะว่ามันจะดูดเข้าหาตัวเหมือนคุกกี้น้ำตาลหิมะนะครับโอ้โหแจ่มมากเลยครับผมอ่ะเมื่อเกรดเต็มนะโอ้โหตัวใหญ่แล้วก็ไม่ตกเหวอีกต่างหากเดี๋ยวมาดูกันอ่ะพูดแค่นี้อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับนี่มาต่อกันที่หมวกล่าวิญญาณครับตอนนี้เวลสี่ไปแล้วครับนำคุกกี้ไปสองเลเวลนะครับผมก็จะเคลื่อนที่ในรูปแบบวิญญาณทุกๆสามสิบวินาทีครับบอกเลยครับว่าเจ๋งไอเนี้ยเจ๋งมากผมใช้อยู่ทุกวันครับคู่กับพ่อมดคะแนนดีสุดๆนะครับผมอ่ะ นี่ครับความสามารถมันครับเมื่อแสดง skill ครับจะเปลี่ยนเยลลี่ปกติเป็นเยลลี่รูปไฟสีฟ้าแบบนี้คะแนนสุดยอดครับคะแนนค่อนข้างดีมากแล้วก็จะทำให้สีขวางกลายเป็นเงาครับเราสามารถเดินทะลุได้นั่นเองโอเคทำให้เราเล่นง่ายสุดๆไปเลยนะเมื่อจับมาคู่กับไอ้บ้านี่ครับผมอ่ะโอเคมาดูกัน จะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะ นี่ครับโอ้โหโผล่มานี่แสดงความสามารถโชว์เลยครับเห็นไหมครับว่ามีปุ่มด้านขวาให้เรากดนี่เมื่อกดก็จะฟันดาบแบบนี้ครับผมซึ่งทำลายสีขวาได้คะแนนแล้วก็มีผลึกดำออกมาซะด้วยครับผมอ่าซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่สองเกรดครับเกรดเล็กกับเกรดใหญ่นะถ้าเกรดเล็กเต็มมันจะมีสายฟ้าผ่าออกมาแบบนี้อ่าเมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมครับมันจะผ่าออกมาทำลายสีขวางได้ด้วยแล้วก็เมื่อผ่าออกมาเนี่ยก็จะมีผลึกดำออกมานะครับ ในเกมมันเรียกว่าผลึกดำนะแต่ผมเห็นเป็นแดงอะ่ะไม่รู้ว่าใครตาบอดสีนะฮะ <laughs> แต่งั้นน่ะ อ่าเมื่อเก็บผลึกดำนะสังเกตไหมครับว่าเกจสีเขียวเนี่ยจะค่อยๆขยับ ขึ้นไปนะครับดูนะครับลองดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับก็คือว่าถ้าเกจสีเขียวเต็มเมื่อไหร่นะก็จะขยายร่างออกมาแล้วก็นั่นแหละแบบเมื่อกี้เลยครับก็คือแบบตอนที่เริ่มเกมเมื่อกี้ ดูเลยครับผม มันเจ๋งมากเล่นง่ายด้วยครับ ข้อดีของการขยายร่างออกมาก็คือเราไม่ตกเหวเลยนะเดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ครับวิ่งบนเหวเลยครับโคตรโกงนะครับผม แล้วก็ไอ้ผลึกดำเนี่ยมันจะดูดเข้าหาตัวนะครับนี่ นี่เดินโชว์บนเหวเลยเห็นไหมครับโอ้โหไม่ตกเหวครับโคตรโกงอ่ะสุดยอด แล้วก็ในจังหวะที่เราฟันดาบแบบนี้ตอนตัวใหญ่นะจะทำให้สีขวางกลายเป็นผลึกดำดูดเข้าหาตัวโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่ขนาดเล่นแบบมั่วๆเนี่ยตอนนี้เกือบสี่ล้านแล้วครับโอ้โหเร็วมากครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าคู่นี้ครับคะแนนขึ้นแบบไวสุดๆไปเลยครับเมื่อกี้ลองไปเล่นมาตาสองตานะครับ อือหือ อยากได้เยอะๆนะครับเอามาทำคะแนนครับไม่แปลกใจเลยที่คนอื่นนะครับได้กัน สิบห้า สิบหก ล้านนะครับมันคะแนนดีอย่างนี้นี่เองครับเนี่ยเห็นไหมครับเล่นก็ง่ายครับสายฟ้าลงมาตุ้มครับสี่ขวางบึ้มเลยครับแล้วก็ดูดผลึกดังเข้าหาตัวนะครับ ไอ้ผลึกนี้ก็คะแนนดีครับผม อ่ะ หมดอย่างวะความสามารถของคุกกี้ครับเดี๋ยวมาดูสัตว์เลี้ยงกันครับนี่สัตว์เลี้ยงครับผมเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับนี่ตาสีฟ้านะครับซึ่ง ไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะแสดงทุก สามสิบวินะครับสำหรับเวลสี่นะแสดงความสามารถทุกสามสิบวิมันจะทำให้สิ่งขวางกลายเป็นเงานะเราสามารถเดินทะลุได้นะฮะเดินทะลุได้แล้วก็เปลี่ยนเยลลี่ปกติให้เป็นเยลลี่สีฟ้านะครับผมซึ่งคะแนนโคตรดีครับก็คือคะแนนไอ้บ้านเนี่ยดีทุกอย่างครับทั้งคะแนนการทำลายแล้วก็คะแนนผลึกนะครับผมโอ้โหโคตร perfect ครับ ดูสิเล่นแบบไม่ได้ตั้งใจเก็บเยลลี่เลยเนี่ยแป๊บเดียวหกล้านนะครับตัวนี้เวลสองแล้วเนี่ยคิดดูแค่เวลสองเท่านั้นนะโอ้โห ผมนี่อยากได้เยอะๆเลยครับเอามาเก็บเวลอัปเกรดครับเอามาทำคะแนนดีแน่นอนครับเพราะว่าคนอื่นที่เล่นแข่งด้วยกันเนี่ยในแบรนด์ที่เจ็ดนะเขาทำกัน สิบห้า สิบหก ล้านครับผมเนี่ยทำไม่ไหวครับไม่มี Dark Choco นี่ทำไม่ได้ครับก็คือเลเวลอาจจะต่ำไปตอนนี้ไม่ไหวแน่นอนครับต้องหามาอัปเกรดอีกนะครับผมถึงจะไหวนะฮะ อ่ะลืมพูดอ่ะนี่ครับผมจะทำให้สีขวางกลายเป็นเงาเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเยลลี่ปกติเป็นเยลลี่ไฟสีฟ้านั่นเองครับโอเครู้เรื่องนะ ความสามารถของสัตว์เลี้ยงก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากครับผมก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้หมวกล่าวิญญาณนะผมเอามาคู่กับ ไอ้พ่อมดนะครับผมคะแนนค่อนข้างดีนะครับสิบสี่ล้านก็ทำได้นะครับก็ทำให้ผมมา อ่าแรงหนึ่งหมื่นได้เนี่ยเพราะว่าไอ้เจ้านี่เลยครับเนี่ยไอ้หมวกล่าวิญญาณกับพ่อมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับขึ้นหลักหมื่นแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่อันดับเท่าไหร่วะดูก่อนแป๊บหนึ่ง น่าจะ top ยี่สิบ หรือเปล่า อ่า อยู่อันดับ สิบแปด นะ ก็คืออย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ครับผม เลเวลผมก็สู้ไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าคนอื่นนะครับ ระดับ epic เนี่ยส่วนมากจะเลเวลหกกันแล้วครับ ผมยังเลเวลห้าอยู่เห็นไหมครับเนี่ย ผมใช้พ่อมดเวลห้านะครับ สัตว์เลี้ยงเวลสี่เนี่ยครับผมเนี่ยสู้กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับ ที่อยู่ใน rank เดียวกันเนี่ย ไม่รู้ว่าผมขึ้นมาได้ไงครับ เพราะว่าคนอื่นนี่โหดจริงๆ เดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ครับว่าเขาเลเวลกันเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ดูนะครับผม อ่ะ อย่างคนนี้ อ่ะ ดูสิ โอ้โห epic level เจ็ดนะครับผม ดูคะแนนสูงสุด สี่สิบเจ็ด ล้านครับ ผมจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย เลเวลสมบัติก็เลเวลห้าครับ โอ้โห สูงมากครับผม เลเวลสมบัติผมสามหมดเลยดูดิ อ่ะ ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ เมื่อเทียบกับเลเวลคุกกี้กับเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็สมบัติอีกต่างหากครับ ดูที่หนึ่งครับผม สิบแปด ล้านครับ เลเวลสมบัติสี่หมดทุกอัน แล้วก็เลเวลเจ็ดทุกตัวนะครับ ระดับ epic เลเวลเจ็ดนี่ยากมากนะครับ บอกเลยครับ เพราะว่าเลเวลหกผมมีแค่ตัวเดียวก็คือหมาป่าเท่านั้นนะครับผมที่เลเวลหกเห็นไหม มันหายากจริงๆครับ ถ้าเล่นแบบว่าสายแบบว่าไม่ค่อยเติมนะ แบบผมเนี่ยไม่เติมนะครับ ก็จะเก่งช้าหน่อยครับผม แต่ถ้าใครอยากเก่งเร็วก็ต้องหาคุกกี้มาอัปเกรดเยอะๆนะครับผมถึงจะเก่งไวครับ เพราะว่าเลือดเยอะกว่าแล้วก็แสดงความสามารถได้ถี่กว่านั่นเองครับผม ประมาณนั้นเลยครับ อ่ะ ให้ดูอีกคนก็ได้ครับ คนไหนดี คนนี้ใช้อะไร อ่า คนนี้ก็ Dark Choco เหมือนกันเห็นไหมครับ Dark Choco เวลห้า หมวกเวลสี่ครับ พ่อมดเวลหก อันนี้ผมพ่อมดผมเวลห้าอยู่ครับ ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ ก็คือเลเวลของคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็สมบัตินะครับ มีผลมากต่อเกมนี้นะครับผม ถ้าอยากคะแนนสูงๆก็ต้องหาอัปเกรดให้ไวครับ มันถึงจะได้คะแนนดีครับ ดูทั้งฝีมือด้วยครับ เราต้องเล่นให้สม่ำเสมอแล้วก็ พื้นฐานนะครับ คะแนนขั้นต่ำของเราก็ต้องสูงด้วยเช่นกัน อย่างเซตนี้เป็นต้น เซตนี้ของผมเนี่ยคะแนนขั้นต่ำคือ สิบสามจุดเจ็ด ล้านนะครับ ก็คือพ่อมดหมวกล่าวิญญาณกับสาวเจ้าป่าครับ สมบัติตามนี้นะครับผม สิบสามจุดเจ็ด ล้านขึ้น ถ้าดวงดีนะครับ มีโอกาสได้ สิบสี่จุดห้า ล้านขึ้นไปก็ทำได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคุกกี้ดาร์กช็อกโก้หรือโอริโอนะครับ ไว้ถ้าผมแบบว่าเลเวลห้าเลเวลหกเมื่อไหร่นะ ก็จะเอามาทำคะแนนให้ดูครับว่ามันคะแนนดีจริงๆครับผม อันนี้ confirm ครับ เพราะว่าทุกคนนะครับที่เล่นตัวนี้ครับคะแนนดีหมดเลย อยากได้จริงๆครับ โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปของผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนั่นเองครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาเสมอนะครับ โอเค ลาแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย